ถ้าเราต้องการที่จะซื้อโซ่เส้นใหม่มาใส่กับบาร์เดิมที่เรามีเนี่ยเราจะเลือกซื้อโซ่แบบไหน ให้สามารถใส่ได้พอดีกับบาร์ที่เรามีอยู่นะครับผมตัวอย่างของบาร์ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นบาร์ขนาด 11.5 นิ้วนะครับผม บาร์ขนาด 11.5 นิ้ว ถ้าเราเอาตลับเมตรวัดนะครับผมถ้าเราวัดด้วยตลับเมตรเนี่ย มันจะยาวเกิน 11.5 นิ้วนะครับมันจะยาวอยู่ที่ประมาณเกือบ 13 นิ้วเลยนะครับผมถ้าเราใช้ตลับเมตรวัดเนี่ย ยังไงเราก็ไม่รู้แน่นอนนะครับผมสิ่งที่จะทำให้เรารู้ได้ก็คือทุกอันจะมีตัวเลขเขียนไว้ที่ตัวบาร์นะครับผมอย่างบาร์อันนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า 11.5-43-508P นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ 11.5-43-508P นะครับผมแล้วก็บาร์ของนิปปอนก็เหมือนกันนะตัวนี้เป็นบาร์ที่แถมมากับ เลื่อยเครื่องนะครับผม เขาก็จะเขียนว่า 11.5-43-508P ความหมาย ของตัวเลขตรงนี้นะครับผมทั้ง 3 ช่วงนี้จะเป็น ความหมายที่เราสามารถเอาไปซื้อขนาดของโซ่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่า 11.5 นะครับผม 11.5 ก็คือเป็นขนาด ความยาวของบาโซ่เป็นบาโซ่ขนาด 11.5 นิ้วนะครับผมถ้าขนาดของบาโซ่ของเพื่อนๆนะครับผมเขียนว่า 11.5 นั่นก็หมายความว่า บาโซ่อันนี้มีขนาด 11.5 นิ้วนะครับผมแต่ถ้าเขียนว่า 12 ขนาดของบาโซ่อันนี้ก็จะยาว 12 นิ้วนะครับผมหรือเขียนว่า 16 เขียนว่า 18 เขียนว่า 20 เขียนว่า 22 อะไรเนี่ยก็จะเป็นขนาดความยาวของบาโซ่นะครับผมทุกคนก็จะดูขนาดความยาวของบาโซ่ได้จาก ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ความหมายที่ 2 ก็คือความหมายตัวเลข 43 เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่า 43 ที่เป็นฟันแล้วก็ข้อต่อโซ่กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูจากอันนี้ก็ได้นะอันนี้น่าจะชัดกว่านะครับผม อันนี้เป็นโซ่ใหม่นะฮะเวลาที่เรานับเราต้องนับจากโซ่ใหม่นะครับผมโซ่เก่าที่เคยใช้งานมาแล้วแล้วเราเอาไปตัดต่อแล้วเนี่ยอันนี้ใช้นับไม่ได้นะครับผมเราต้องนับจากโซ่ใหม่เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่โตจะนับให้ดูนะครับผมอันนี้คือฟันอันนี้นะฟันอันนี้พี่โตจะเอานิ้วจิ้มไว้แต่เรายังไม่นับนะครับผมเราจะมานับข้อต่อตรงนี้เป็นตัวที่1นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43นะครับถ้าเรานับได้ทั้งหมด43ฟันบวกข้อต่อเนี่ยมันก็จะใส่ บาร์นี้ได้พอดีเลยนะครับผมหรืออีกหนึ่งความหมายของเลข43ก็คือเราจะนับที่ตีนโซ่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะฮะอันนี้พี่โตจะเอานิ้วจิ้มตีนอันนี้ไว้นะครับผมอันนี้เราจะยังไม่นับนะฮะ เรานับตีนถัดไปเลยก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43นะครับผมมาจบตรงที่นิ้วที่พี่โตจิ้มไว้พอดีก็คือ43ตีนโซ่นะครับแล้วความหมายที่3ก็คือ 43 ตรงนี้นะครับผม 43 ตรงนี้ ถ้าเราเอา 43 ตรงนี้ไปหาร 2 มันจะได้เท่ากับจำนวนของฟันนะครับผม 43 หาร 2 ได้เท่ากับ 21.5 ฟันนะครับผมเดี๋ยวจะนับดูนะฮะ <coughs> จิ้มจากอันนี้นะครับผม อันนี้อันที่ 1 เราไม่นับนะฮะ มานับฟันที่ 2 เลย นับเฉพาะฟันนะครับผม นับเฉพาะฟันก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะครับผม พอดีเลย 21 ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า 21 เนี่ย ถ้าเราเอาไปซื้อ 21 เลยบางครั้งเนี่ยมันใส่ได้ไม่พอดีนะครับผม เพราะว่าอันเนี้ยมัน 21.5 ฟัน หรือว่า 21 ฟันครึ่งนะครับผม ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ ข้อต่อ 2 ตัวนะครับผม มันจะเป็นข้อต่อห่างกัน 2 ตัวนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ฮะ <coughs> อันนี้คือ ครึ่งหนึ่งของฟันนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยข้อต่อเนี่ยมันจะมี 1 ฟันนะครับผม มีฟัน มีข้อต่อ มีฟัน มีข้อต่อ มีฟัน แต่ถ้าเป็น 21.5 เนี่ย มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่จะมีข้อต่อ 2 ตัวแบบนี้นะครับผม อันนี้ฟัน อันนี้ข้อต่อ อันนี้ข้อต่อ อันนี้ฟันนะครับผม จุดนี้นะครับผม คือจุด5หรือว่าครึ่งหนึ่งของฟันนะครับผม แล้วหลายคนซื้อผิด หลายคนนับ 21 ฟัน แล้วไปซื้อ 21 ฟัน แล้วเอามาใส่ โดยลืมไปว่ามีจุด5ตรงนี้ พอไปใส่ปุ๊บ มันตึงเกินไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูความหมายของตัวเลขแถวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ 508P 508P ตัวนี้นะฮะ หมายถึง ขนาดของโซ่ที่จะเอามาใช้กับบาร์ตัวนี้นะครับผม บาร์ตัวนี้ จะใช้กับโซ่ 3/8P นะครับผม เพราะว่าร่องของบาร์อันนี้นะฮะ จะมีขนาด 1.3 มิลนะครับผม จะใช้ได้กับโซ่ขนาด 3/8P เท่านั้นนะครับผม อย่างโซ่เส้นนี้นะฮะเป็นโซ่ 3/8P มันก็จะใส่เข้ากับร่องบาร์นี้ได้พอดีเลยนะครับผม ใส่เข้ากับร่องบาร์นี้ได้พอดีเลยนะฮะ นี่นะมันก็จะแนบสนิทแบบนี้นะครับผม 3/8P ใส่กับบาร์นี้ได้ แต่ถ้าเป็น โซ่ ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ ตีนโซ่มันจะใหญ่นะครับผม พอตีนโซ่ใหญ่ พอใส่ไปปุ๊บ มันจะไปคับร่องบาร์นะครับผม มันจะไปคับร่องบาร์นี้ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวพี่โตแถมให้อีกนิดนึงนะฮะ ก็คือพี่โตสั่งซื้อ โซ่ขนาด 3/8P อันนี้มานะครับผม แล้วข้างหลังซองบรรจุภัณฑ์นะฮะเขามีรายละเอียดเกี่ยวกับการเลือกใช้ตะไบรับโซ่นะครับผมว่าโซ่แต่ละขนาดเราจะเลือกใช้ตะไบรับคมโซ่ขนาดเท่าไหร่นะครับผมอย่างอันนี้นะฮะเป็นขนาด 3/8 LP หรือขนาด 3/8P หรือว่าเป็นโซ่เส้นเล็กนะฮะเขาให้เราเลือกใช้ตะไบ รับคมโซ่เนี่ยขนาด 4.0 มิลนะครับผมส่วนขนาด 325 ให้เราเลือกใช้ตะไบ 4.8 มิลนะครับ ส่วนขนาด 3/8 ให้เราเลือกใช้ตะไบขนาด 5.5 มิลนะครับผมแล้วก็ 404 ก็เลือกใช้ตะไบขนาด 5.5 มิลเท่ากันนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เขาเขียนมาให้ในหลังซองบรรจุภัณฑ์เลื่อยโซ่นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ